สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านค่ะ ร้านของเราเองนะคะ เขียวบาร์เบอร์ <laughs> บ้านเหล่าตำแยค่ะพี่น้อง ตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นี่วิธีการปรุงของเวียงก็ไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เวียงใส่นิดเดียว แต่ว่าเดี๋ยวไปใส่น้ำอีกอยู่มันแข็ง น้ำปลาก็ไม่ใส่นะคะ เราจะใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ห้า
พอแล้วจ้า
ค่ะ <laughs> นะคะ ก็พริกป่นนะคะ ปึ๊บ นี่ อร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูให้พี่น้องเบิ่งว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเฮานี่แซ่บบ่นะคะ สามารถมากินได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะ น้ำตกน้ำใสก็มีนะคะ มีเย็นตาโฟพร้อมพี่น้อง อันนี้เฮา เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็สิได้หลายจักหน่อยนะคะ คันพี่น้องมาซื้อก็บ่ได้หลายปานนี้ดอก <laughs> แล้วก็บ่มี บ่มีอิหยังแบบนี้นะคะ อืม แต่ว่าคันสั่งก็ ก็มีพิเศษเพิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นเล้ง ต้มเล้งมันก็จะแพงนิดนึงนะคะ ชิมเลย ชิมเลย อืม อื้อหือ บ่มีบักพริกติน่ะ บักพริกขั่วไหม อื้อหือ พี่น้อง เอา มันส้ม
บุฟเฟ่ผักนะคะ เด็ดเอาเลยหน้าร้าน
แม่นค่ะ ผักก็คือมีอยู่หน้าร้านก็คือเด็ดกินได้เลย พี่น้องมันส้ม เอาว่าไม่กินส้มนะคะ คันแบบว่าผู้ใดบ่กินส้มก็ห้ามกินนำกันนะคะ เพราะว่ามันกินบ่ได้ ส้ม เดี๋ยวสิว่าส้มอีกจั่งซี้นะคะ อืม อื้อหือ สุดมาก บอกเลยว่า เป็นอิหยังที่แบบว่า
ผักกาดแก้ว
แซ่บ อื้อหือ พี่น้องนะคะ ก็คือว่าให้แม่ค้าไปเก็บบักพริกอยู่ฟ้าว อย่าฟ้าวเลยค่ะ แล้วก็มือกล้องอ่ะ ก็คือขี้โผล่ออกตอนนี้นะคะ มือกล้องก็คือหิวข้าวนะคะตอนนี้ เราก็กินไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายไปด้วย นี่ พี่น้องมึงที่ล่ะ วุ้นเส้นนะคะ อื้อหือ อื มาค่ะไปเรียกพริกให้ กินกับกะปิ สุดยอด อือหือ กะปิเขาจะใส่ค่ะ กินกับกะปิ มา
สุดๆจ้า
เอามาเลยน่ะ บ่หลายบ่กินหลาย อืมพี่น้อง โอ้ย อืม ที่จริงวิธีการไปกินกะปิน้ำร้าน แข็งสิเลยค่ะ เอามาต้วยใส่ของตัวเองแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีคนกินต่อ อืม มือ บักพริกอยู่ทางร้านก็มีนะคะ ไปเก็บเอาเลย อืม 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 พี่น้อง อร่อยสุด ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ เราตำแยตำบลสีแก้วเด้อ อื้อหือ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ไม่อาหารตามสั่ง ย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาได้สองมื้อแล้วย่า จ้า ย่ามากินข้าวย่า จ้า พี่น้องหลาย อืม ข้าวผัดก็มี แก้เผ็ดนะคะ อื้อหือ อืม สุดๆ หือพี่น้องมึงเนี่ย อืม
ยิ้มหนึ่งที
ยิ้มเหรอ
จะถ่ายรูป
เดี๋ยวนะคะ
ยิ้มเบี้ยวอะ <chuckles>
สุดยอดค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องบัดเนี่ย เอา เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน นะคะเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ ฝากมากินด้วยนะคะ ตำแซ่บก้นซา เราตำแยค่ะมีทุกอย่างเลย มาค่ะ